ร้อยตำรวจตรีนิพนธ์วงศ์พัฒน์บ้านแม่ใสครับ ขอเรียนเชิญร้อยตำรวจโทสวิงรักทรัพย์ บ้านสางครับ ขอเรียนเชิญรองผู้อำนวยการบรรจงวงราชข้าราชการบำนาญขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณครูจิราพรชัยมงคล คุณครูโรงเรียนปากกวานวิทยาคมครับ ขอเรียนเชิญ คุณครูจรุนบุญสุข คุณครูโรงเรียนปากกวานวิทยาคมครับ ขอเรียนเชิญคุณสมศักดิ์บุญทรดิลกประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นครับ ขอเรียนเชิญสอบต.อินแก้วใจซื่อบ้านเหล่าครับ ขอเรียนเชิญคุณฤชากรขุนอ้อย เกษตรอำเภอเมืองพะเยาครับ ขอเรียนเชิญสอบต.ธีรศักดิ์เสภา บ้านตุ่นใต้ครับ ขอเรียนเชิญสอบต.พิเดช วงแก้วบ้านห้วยลึกครับ ขอเรียนเชิญสอบต.พัฒนพงษ์บัวเงินประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ใสครับ ขอเรียนเชิญคุณเจนณรงค์ดวงดี สารวัตรกำนันตำบลบ้านตุ่นครับ ขอเรียนเชิญคุณครูจรุนสันกว้างครับ ขอเรียนเชิญพ่อสุภาพใจซื่อบ้านตองครับ ขอเรียนเชิญคุณณัฐพลวงศาคม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นครับ ขอเรียนเชิญคุณถวิลธาตุอินจันทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นครับ ขอเรียนเชิญคุณสุภาวงศ์ช่างเงินรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นครับ ขอเรียนเชิญปรส.พัฒน์จีนะบ้านห้วยหม้อครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยเจริญคลองชัย บ้านห้วยหม้อครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยสมบัติยอดแก้วบ้านห้วยหม้อครับ ขอเรียนเชิญคุณกำพลหน่อแก้วเจ้าหน้าที่ป้องกันสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นครับ ขอเรียนเชิญพ่อบุญธรรมงามเมือง ประธานผู้สูงอายุตำบลบ้านตุ่นครับ ขอเรียนเชิญพ่อสมเกียรติชำนาญยาบ้านตุ่นครับ ขอเรียนเชิญพ่อลือยอดแก้ว บ้านห้วยหม้อครับ ขอเรียนเชิญแม่สุคำปิงเทพบ้านเหล่าครับ ขอเรียนเชิญพ่อน้อยศรีไสลา โสลาครับสุมานะครับ พ่อน้อยศรีโสลานะครับจากอำเภอวังเหนือนะครับจังหวัดลำปางครับ ขอเรียนเชิญคุณมิตรคิดอ่านจากอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับ ครับขอเรียนเชิญคุณพระนิดา ไวยสตินะครับจากอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับ ขอเรียนเชิญคุณคำมา จันตมา จันตมะนะครับจันตมะ จากอำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณนนทิวัฒน์คำโลครับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นนะครับ ขอเรียนเชิญพ่อมูล บุญก้ำ จากจังหวัดเชียงรายครับ ขอเรียนเชิญ แม่ตา จันขาวนะครับแม่ตาจันขาวจากจังหวัดเชียงรายครับ
แต่ หน้าหนุ่ยนี่เลยเนาะ
ขอเรียนเชิญคุณธนโชติชัยเมืองเลนจากจังหวัดเชียงรายครับ
นั่งอยู่ นั่งสมาธิหน้ามันจะนี้
ขอเรียนเชิญร้อยตรีถนอมวงเทพ จากอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับ ขอเรียนเชิญคุณอัศวินอวดกล้า จากอำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางครับ ขอเรียนเชิญครับ
แม่อยู่บ้านบ้านอยู่ บ้านบัวเนี่ยครับ ยังบัญชีก็เป็น
นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ
แปรตัวติดอย่างครับ
ขอเรียนเชิญนะครับ ร้อยตำรวจเอกสมคิดจันทภานะครับ รองสารวัตรนะครับสภ.เมืองพะเยานะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ผมอยู่ดองใต้ อำเภอเสกองครับ บ้านใหม่ครับ